เลยเหรอ
โอ้ย
พี่ เลย วันนี้กู ตายเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้พบกับเอบ้านทุ่งครับมื้อนี้ที่พาลงหาปลา นะครับมื้อนี้ มากับทีมงานครับ ตอนนี้นำมาแล้วทั้งหน้าพุ่นโอ้น้องก็งามๆนะครับ ช่วงนี้ก็เขานาฮอดแล้วก็เขานา หาอยู่หากินครับ จูบปลาเนี่ยหาปลาเนี่ย นะครับ ผม เบื้องหนองเบื้องหนอง อ่ะนี่ครับทีมงานครับ
เลิกยั่วไปกิน โอ้พอดี
โอ้
ท่วมหัวหัวยั่วนี่
ย
บ่ถ่วมแล้ว
บรรยากาศน้องครับ น้ำใสอิงลิงเลย
เบิ่งปลาครับเบิ่งไฟครับคุณปลาดุกแก้มมันดินเนี่ย
อุ่นไฟก็มีบาดผู้ใดไปดังในน้ำบาดผู้ใดไปดังไฟในน้ำบาด
หมายในวันกันเลย แม่งไม่ได้บอดอยู่วันล่ะ
วันไปเลยวันไปเลย
อืม
เฮ้ยอย่าคือบ่ใหญ่เด้บัดนี้
ตัวมัน
เกิน
ตัวมันนั่ง
วันลงทีเดียวหวบน้องเลยเนี่ยเขาจะ
จุงไหมจุงไหม แหปีนเฮ้นี่อยู่บ้านในเตะ
มันขาดเนาะแม่นบ่
นอนพี่
โอ้ยลงแม่ทีมงานเฮา
ผมไม่ ถือเนี่ยนั่น ถือค่อยไฟบ่มีมึงนี่
นี่ครับบรรยากาศครับ
รู้ว่าปวนมาหาอยู่มากิน
บรรยากาศครับ
ตอแหลอีกแล้ว
นี่
ยูทูบเบอร์เสียกครับผม นี่
มีเอามาสู้
ได้ตีหน้ามาดิ
บ้าน นี่ครับประมาณนี้ครับ
บ้านตัวดีกว่าบ้านบ่แตกไปชุน ลงเลยมุมนี่แหละข้างหน้านี่ เดี๋ยวกูกูหนัก
อ่า
มันได้แล้ววะ
จัดไป ทางว่านี่ โอ้ยเนาะ
หนักเฮ้ย
มองนี่เพียงเขาเลย
จังหลักอ่ะจนลงไปหุ่น ลงไปลงไป บาทเดียวล้วน
เอาเดี๋ยวพาลงน้ำด้วยครับบัดนี้
ห่วย ตัดใจสิไม้สิไม้อยู่บาทเดียว
เบิ่งครับสิได้บ่ได้ครับถ้าเบิ่งเด้อ หมานบ่ทีมงานนี่
โอ้ไปคิดมึงไฟป่าใหญ่พุ่น เพื่อนป่าใหญ่คิดมาแล้วกัน เฮ้ยให้เจ้าภาพมา
อ่ะลงงุมแล้วครับจังหวะนี้
มุดมุดกินมุด มันไต่น้ำตื้นๆนี่
หมดเลย มันมันมัน
บ่ถึก
เหรอ
ถึงแล้วไปจุดตรงไหนมันมั่วเฮ้ย โอ้ยป่ามันได้บ่อนอยู่วางลงล่ะ ซัวกูมึงไม่เห็นอีกแล้วก็ชิน แต่พี่ก็ ติดป่าตาบอด
อู้พูนโอ้ บักใหญ่เลยปลานิล มาคอบ่มี
มีอยู่หัวสังปั้นตัวซ้ำผมนี่
เอาขึ้นมากิน
โอ้ย โอ้ได้อีบ่นี่
โอ้ยโอ้
โว้วโว้วโว้ว โอ้ไปยังปาดโถ
ปานินปานิน
โอ้ ยอดสุดยอดโอ้ เมื่อกี้ลงงมคือว่ามีวะ โอ้ครับสุดยอดครับป่าดินครับ โอ้ใส่สวยๆเลยครับจากว่านี่ โอ
ข้าง้แง่นั่น
สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีลงปั๊บได้ปุ๊บโอ้ โอ้ต้มครับตัวนี้
เบิ้งผมครับเบิ้งผม
โอ้
ผมครับผม
โอ้ เอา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 นี่ครับ อันนี้ครับผม
บ่มีผิดหวัง เฮ้ยอย่าจุ๊บจุ๊บ
เอา เอาหมุดอีกแล้ว
เฉียกแล้วตัวใหญ่มี
ปุ๊บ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 
โอ้ยตัวนี้คือใหญ่แท้
โอ้ขาปีด
ไปใส่วะลอยเรือชิบหาย
โอ้ใหญ่ดีเว้ย
จังไหนครับนี่จังไหนครับจังหวะนี่
นั่นมุมนั่นเดี๋ยวกูไล่ไปเอง
โอ้โห
ไปแล้ว พี่มาไล่เฮ้ย
ใส่โอ้
วันนี้กู ตายเลย
เออปาก
โอ้ปนินกู หลุดมันหลุดมันหลุด
โอ้ยป่านนี้อีกแล้วครับตัวนี้ครับสุดยอดครับ โอ้ very good very good
ทีเด็ด มึงน้อยแล้วกูใส่เบิดเลยเลยแต่มึงใหญ่ตัวนี้
เด้เสียเหลี่ยมไปบ้าน
โอ้ ป่านนี้ครับ
เอาแต่ปนิน
โอ้เต็มคู่ถังละจังหวะนี้
กลางเขามีบ้านเทพดุกใหญ่นี่
ยอดยอดทีมงานคุณภาพ
ลงไปเออ ไม่กวน
อ่ะ โอ้ย
ต้นกล้วยดีกว่า
กันน้ำได้กันน้ำได้
ต้นกล้วยขึ้นหนึ่ง
บาเบลจัดไปครับบาเบลอย่างวะนี่ อ้าว ชวกโอ้ยแก้ว
มันหนัก มันหนักดิ ก็กิน
ยังว่าใส่แห้งอยู่หัน
เออ
อ่ะกูลองเอง
เอาจัดไปครับ
มานี่เออ
สิบ่บางแง่อีกบ่บางแง่สิบ่
ไม่ได้เก็บ
มันสิบ่ตอนถ่ายหมองเขาดิบ่
เอามากูลองเลย มันไปแล้วพูนไปหูพูนเหรอ
จังไรไหมเขาจังลากปลากลางเลยจังไรไหม
แม่ง กูว่ามันปลาดึงมาหันดิ
ต่ำบางแง่ก็นึกว่าเป็นต่ำต่อเนี่ยเนาะ
ถึกอยู่ถึกอยู่บ่ขึ้นก็บ่งมดิลากแหขึ้น
มันแห้งดิกูจับอยู่มันปุดบาดเดียวเลย
ดูป่านี่
แต่ว่าหางมันคือปลาสวายอยู่ดิหางมันที่เป็นแงกออกสิ
รู้สึกว่าอู้ ตีนบาดที่มาได้อยู่นี่
มองกันนะมันน่ะ
บาดหมอย
นี่อยู่นี่ไล่อยู่นี่
สวายง่ายบ่
ยัง
ผมมันอยู่เลย ยกนี่เนี่ย
เอาขึ้นย่อ
เออขึ้นเลย
หาเบิ่งก่อนเดี๋ยวกูไล่เบิ่งก่อน
แห่อยู่ใส่ปะ
ไล่ไล่ขอกกันนะไล่ตีแหกันนะ มึงเสียเข้ากลางมึงไล่ตีแหมั้ย
กูไล่เข้ากลางได้ กูเข้ากลางแล้ว
ไรจังหวะนี้
ไปเบิ่งก่อน
โอ้
แหขาดเลย
ย
เกียนแหอยู่
ผลงานครับแม่งบัดนี่
มันปล่อยมันดิ้นไหม
อู้ลองรอยบาดเพมันถึงเฮไรด่างโคตรเนี่ย
ตัวนี้ล่ะ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นไว้ก่อนจังเอาลง
ชิ้นชิ้นว่าปลาข้อมันบ่สิบโลหมด
อืม
มันแค่บ่มีหนวด
เอา
ยังก็ดีว่าปลาดุก
หรอลูกใหญ่กว่าดิ
ปลาดุกไง
อุ้ย
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
สิบ่ซ้ำต้นกล้วยบ่
เอากระมังมาใส่ไว้จังเอามันลง เออจังปล่อยตรงนี้มันจะบาด
ถ่ายผลงานถ่ายผลงานถ่ายผลงาน
เอาขึ้นไปหอกขึ้นหอกแหขึ้น
หนาวหนาว
เอาไปปลาอื่นบ่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมุด มันมุดอยู่
เอาหายบ่
เอาอยู่เอาอยู่
มันป่าต่ำเรื่องนี้
ป่าสบายอีกแล้วกู
นี่แม่เดี๋ยวไอ้ตัวใหญ่ด้วยล่ะ หนีอย่างเดียว
ทำเพียงกูห้างดิ
เอาไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
กูปล่อยได้นี่
ไปรถ
นี่ครับ
เหยียบเลยวะ
กูเหงียงมัน
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
หอยบาดไม่หนีมึง เหยียบหอย
โอ้ผู้ใดละจับจับได้ตัวนั้น
แล้วกูเนี่ย
ด้วย
อืม
หอบขึ้นเอาขึ้นดงหอบขึ้นทั้งแหเลย
ยอดดีโอ้ยได้กล้ามเลยบางแน่บางแน่
ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยเหยียบ
เอาถังไงมาใส่ไว้
เหยียบหอยไหม
เกียดออกหรือว่านะ
เนาะ
เนาะ
อืมขึ้นมาแล้วครับผม
วันนี้วันนี้นี่ก็พอนี่
ปลาดุกนะ
เหยียบหอยยังไงวะเนี่ย
โอ้
อุ้ย
อู้ฉันห้อง
ห้องพร้อม
มันปักเด้อมันสิเอียงใส่มึงขาอันนี้เด้อดงเบิ่งเด้อ
ทำต้นกล้วยอันว่าปลาดุกไงกว่านี่
ป่าต่ำอุ้ยอุ้ย
แล่นหนีไว้ตัวนี้
กูน่ะเฮ้ยอุ้ยกูว่า
มาเมื่อยหน่อย พวกกูวิ่งแล้วคุบไป
มันแห้งอะเด้นี่
แหงก่อนจับเอียงจับเอียงดงเออจับดีๆเด้อ
เฮ็ดหยัง
จับหางอะไรเงาหางคุณ
จำพูดดี
หางเงาหาง
เออ
ออกไปไกลแน่
นี่เออ ดึงออกพุ่นดึงออกพุ่น โดดลงน้ำเพื่อเก่าเด่น กูกำกำเงี้ยงหน่อยเมื่อกี้
ถ่ายรูปไป
ตอนกูว่านมันก็เป็นจังซี่
นี่ <laughs> จมจมไป
น้องบุญเฮ็ด
อ่านี่ครับ
มันบอกแหมมึง
เมื่อกี้ก็จัดตัวใหญ่มาครับเมื่อกี้นี่
ตอนกูว่านก็เป็นคือมึงว่านนั่นแหละ โด่งอะไรเฮ็ด
ไปครับ
เอาครับ
มาครับ
บาเบลครับบาเบล
ดีครับ ดีครับ
เบื้อง
อันนี้มาครับ อันนี้มาครับ
จัดเลยครับ โอ้ย
ไปไกล
โอ้ บ่บ่บ่
จะขึ้นนะ
เอาเลยเอาเลย
นี่ครับ
สุดยอดครับ
กูบอกแล้วให้ปลดดีๆมันเปียก
พี่เพิ่งเนี่ยพี่พี่เป็นนักคนดา
ครับผลงานครับ
โอ้เด็กกันครับ
แกงปลาดุกปลาดุกด้วยนะแกงปลาดับครับ
ใส่หน้าให้มันดีนะคุณ
ทางปลาดุกด้วยนะ
เอา
เดือวัดใส่ล้มหรือว่าเนี่ย
นี่เอาตัวใหญ่ไปก็จะสองตัว
ปลาดุกยังคือหัวโปวะ
โอ้ย นี่เอาถังมาถังแดงมา
ให้ไป เอาไว้บ่ไว้กินแม่พ่อว่าเจ้าของ
ปลาดุกคือหัวโป
เออนี่เอาไปใครเจ้า
นะ
ปลาดุกว่าปู
เจ้าของไป
ถังปลาดุกอีกอยู่ใส่
เออกูเท
เอา
รวมกันแล้วได้
ลงแล้วกันรวมแล้ว
ปลาดุก
สามตัว
นี่เบลมึงก็ไป
ปลาดุกสามตัวที่เอา
ปลาดุกแม่นโยกเขาเอาขึ้นมาไม่ก็ส
ลง บู๊ยเบิ่งครับทีมงานครับมากินป่า
ไม่กินปลาครับ
นี่ครับได้ป่า
ปลาหวานครับปลาหวานปลาหวานปลาหวานไม่กินปลาหวานครับ
นี่เนาะป่าบ่เดี๋ยวมึงแต่ละคนโอ้ย
กินปลาหวานครับเนี่ยเห็นป่ะ
เอาไปแปรรูปเมื่อกี้ในป่าไปแปรรูปเลย
นั่นน่ะ สิ้นบักใหญ่
คุยกับพันดวงครับคุยกับพันดวง
มาปลา ปลาเทศนะครับเดี๋ยว ปลานิ้นครับปลานิ้น
พันดวงนะครับ เงียบไปครับเงียบไปคุยกับพันดวงนะครับ
เอาไว้เหรอเขาว่าตัวใหญ่กูโมเขาก็ว่าอะไรหรอกครับ
เอาเดี๋ยวตัดไปตอน อ่ามาครับมาครับเมนูครับ
เจ้าเขียวบ่
นี่ครับผมผลงานของวันนี้ครับ
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี
ชิวๆครับกับบรรยากาศบ้านๆครับ
เรื่องความรักไม่ค่อยจะดี
โอ
ถาม้เขาเขาเมื่อกี้รถตรงไหน
เตือนฉันว่ามันหนาวทุกที
รสน้ำมันแซ่บ
มาครับกับบรรยากาศ
พูดเรื่องเขาดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก
บ้านโนนค้อนะครับ โอ้ วิวโคตรดีเลย
เก่งน้องไหมเก่งน้องไหม
มาครับ
มันปีอะไรทำไมฉันต้องมาทน
อือหือ
เจอแต่คนใจร้ายเธออยู่กับเขาเธอคงสบายใจกว่าในตอนที่อยู่กับฉันต่อให้รักเท่าไรแต่ผลสุดท้ายต้องจากกันเพียงแค่คำล่ำลาเธอก็ไม่มี
เดี๋ยวเอา
ต้องเรื่องบ้าง
สักคำ เธอช่างไปได้ง่ายได้ฉันก็คนไม่ใช่คนหินเดินเธอรักเขาก็มีน้ำตาแต่เธอก็ทำเป็นเย็นชาเหมือนคนไม่เคยรักกัน
กินงมได้บ่ปลาทูนี่
เพียงจากกันไม่นานและเธอก็ลืมถ้อยคำ
กล้วยได้ปลาทู
ดู
มันเป็นเอามาใส่นากันกระดอกกระเดีย
แค่ตัวเดียวไปเลยกัน
สามารถเป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะ
มันเพชร มันเพชรเด้อ